ฮ้ยสวัสดีวันนี้มากินอาหารกันใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฮะรู้สึกเหมือนจะเจอเจ้าทีเล็กนะเนี่ย
ไม่
ยังไม่ออกใช่ไหม อะไรงง ฮะเจ้าทีเล็กมันตายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่พี่เจนเอาปืนมา
อ้าวเจ้ามีปืนตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย สมัยยุคไดโนเสาร์มีปืนนี่นะสวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะแจค่ะแจก็จะมารีวิววันนี้นะคะ
เหล่าบรรดาไดโนเสาร์ทั้งหลายนะคะ
ถ้าเปิดออกมามันจะเป็นไข่
มันสามารถแปลงร่างได้นะจากไข่กลายเป็นไดโนเสาร์นะคะอันนี้ซื้อมาจากร้าน20 บาทนะคะจริงๆของเล่นไม่ต้องแพงเนาะมันก็พิเศษเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะคะ
จะเอาแกะให้หมดเลยค่ะ
ได้ ค่ะ ว้าว นี่เป็นไงล่ะ
แกะ
นี่ออกมาแล้วนะคะนี่ พิเศษยังไงล่ะคะนี่จะเห็นแขนขาแล้วก็หางมันขยับได้ใช่ไหมคะนี่เราสามารถที่จะ ม้วนให้มันเป็นไข่ เอาในเข้าไปก่อน นี่พับ
อุ้ยพับได้
จากหัว มันอย่างนี้นะคะ
โอ้
ก็สามารถพับเข้าไปอย่างนี้ได้
โอ้
หางก็พับเข้าไปได้ค่ะ
โอ้เป็นไข่เลยอ่ะโอ
เป็นไข่
้
พับขาเข้าไป นี่ จึ๊บนี่ค่ะแน่
อ่าถึงแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัวกลายเป็นไข่
อ่
แน่พับอย่าง
แบบนี้เหรอ
า
นี้ได้นะคะ
คะแบบนี้
อ่า อ่าตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อ
ใช่
เราจะทำคนเดียวค่ะใจจะทำคน
ไป
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ลูกพับหางเข้าไปลูกหนูลองพับหัวด้วยพับใกล้ๆพ่อนี่
เดียว
พับจากนี้ก็พับหัวเข้าไปนะคะ
พับขาเหรอคะ
ขา นี่เดี๋ยวแม่พับขาให้ดูนี่ขาก็พับตรงนี้ พับนี้
ขารู้แล้ว
ได้แค่นี้ลูก แน่
ไข่แล้ว
โอ้กลายเป็นไข่แล้วโอ้
พับหัวมาอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ
ได้แล้วค่ะ
โอ้เป็นไข่แล้วโอ้ วางเรียงกันไว้
เอาไป พับหัวลงมา นั่นแหละแล้วก็นี่
โอ้ โอ้
นะคะเนี่ยเราก็
วางไว้
แม่ขา
แกะออกมาค่ะ
น้องใจแกะออกมาน้องใจขอเล่นละครได้ไหมคะ
ได้ลูก
น้องใจแกะคนเดียวค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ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  ก็น่า
แม่ขาอยากเล่นละครนะ
ตอน สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เราไม่ไปกินหญ้าที่ไหนกันเหรอ
วันนี้ค่ะอยากกินยากับเธอ
โอ้ดีเลยข้าก็อยากมีเพื่อนเหมือนกันบินมามีเพื่อนบินมา เฮ้
เฮ้ยสุดดีวันนี้มากินอาหารกันใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฮะรู้สึกเหมือนจะเจอเจ้าทีเล็กนะเนี่ย
ไม่
ยังไม่ออกใช่ไหม อะไรเนี่ยงง อะไรเนี่ย แม่คิดว่าออกแล้ว เอาบินลงมาสิ
โอ้ชิเบ
ว้าว
มาข้าขอกินด้วยข้าปีเก็บปีกกันนะ
อ่ะ งำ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 โอ้โหอร่อยจังเลย
โอ้ยค่ะ
ข้ารู้สึกง่วงนอนมากอะข้าขอนอนก่อนนะ
เดี๋ยวข้าขอขี้ก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยว
อ่ะขี้ข้าออกมาแล้ว จะเหม็นอยู่แล้ว
ข้ารู้สึกเหม็นเหมือนกันเนี่ยข้าง่วงนอนเนี่ยดันมาเหม็นอึเจ้าเนี่ย
เขาก็เหม็นขี้ตัวเองนะ
เอ๊ข้ารู้สึกว่าพักเนี่ยเราอยู่กันอย่างสงบสุขดีมากเลยนะ
ฉันขอนอนกันนะ
ขณะที่เราเพื่อนๆ3ตัวกำลังนอนหลับกันอยู่นั้น เจ้าวายร้ายเจ้าทีเล็กก็ออกมาอาละวาด
ฮะ หิวจัง
ดูสินอนหลับกันหมดเลยฮะเจ้าทีเล็กมาช่วยด้วยช่วยด้วยนี่รีบตื่นกันแล้วรีบตื่นกันแล้วช่วยด้วย
ว้าวรีบเลยกันแล้วว้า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 ว
เอาเจ้ามีปีกก็รีบบินไปสิบินไป
ว้าวว้าวว้าว
เร็ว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 เจ้าทีเล็กมาแล้วหนีแล้วเดี๋ยวทีเล็กมันกิน
เดี๋ยวฉันตุ้งให้ตุ้ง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 
ฮะเจ้าทีเล็กมันตายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฉันเอาปืนมา
อ้าวเจ้ามีปืนตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย สมัยยุคไดโนเสาร์มีปืนที่ไหนแล้ว
ว่าฉันเอาปืนมาไง
ไหนยิงให้ข้าดูหน่อย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้โห เจ้านี่ เป็นคนดีมากเลยที่ช่วยเหลือเพื่อนขอบใจเพื่อนมากนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> เอาไปเล่นกันนะคะน่ารักน่ารักดีนะคะอ่ะสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์ก็สามารถไปหาดูนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
บ๊ายบาย
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะเด็กๆบอกครูนกเล็กหน่อยใครเป็นสาวกครูนกเล็กก็รู้จักแต่ทีเล็กทีเล็ก นี่นะคะ อันนี้ด้วยอันนี้ตัวชื่อว่าอะไรเอ่ย
นกด้วยนก
อันนี้ด้วยค่ะอันนี้ชื่อว่าอะไรคะ ถ้าทราบก็เม้นมาบอกครูนกเล็กหน่อยนะคะ
ในโทรศัพท์มือถือข้างล่างด้วยค่ะ
ครูนกเล็ก